สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมกิตตินิสสันแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะพาคุณลูกค้าครับมาชมเจ้าคันนี้เลย King Cab รุ่น SL สีเงินครับแต่งหล่อคันนี้นะครับผมเราไปดูกันเลยว่าแต่งหล่อนี้แต่งหล่ออะไรให้คุณลูกค้าบ้างครับ เชิญตามผมมาด้านนี้เลยเดิมรุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับผมเราก็มาแต่งแม็กให้กับคุณลูกค้านะครับ จะเป็นลาย TE37 สีทองนะครับผมมาพร้อมกับยางลายซิ่งอย่างนี้นะครับไซส์จะอยู่ที่ 255/55 R18 นั่นเองนะครับผมสังเกตดูนะครับ King Cab รุ่น SL ปี 2021 นะครับ จะมีโป่งล้อให้คุณลูกค้าด้วยเวลาคุณลูกค้านำรถไปติดแม็กเนี่ยครับก็จะไม่ล้ำนะครับผมสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยในทุกเส้นทางแน่นอนนะครับผม มาดูชิ้นที่ 2 ที่เราเสริมหล่อให้กับคุณลูกค้าครับจะเป็นบันไดข้างครับทรงห้างอย่างดีเลยนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ 3 นะครับ ที่เสริมหล่อให้กับคันนี้นะครับผมตามผมมาเลย ครับเรามาดูอุปกรณ์ที่เสริมหล่อจุดที่3นะครับผมก็จะเป็นกันชนหลังนะครับทรงห้างเช่นเดียวกันครับแข็งแกร่งแข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับผมเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งของนิสสันนาวาร่าว่าจะเป็นรุ่นแคปหรือ4ประตูครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้คุณลูกค้าด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ครับอุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมครับ liner นะครับเราก็แต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับผม เรามาดูภายในกันบ้างนะครับผม King Cab เราทุกรุ่นนะครับแคปก็จะเปิดได้กว้างนะครับแล้วก็ตอนแคปนี้ก็จะนั่งสบายมากๆนะครับผมเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งของนาวาร่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปหรือ10ประตูครับก็จะมีแอร์ตอนหลังให้คุณลูกค้านะครับผม ภายในนะครับผมเบาะนั่งจะให้เฉดสีที่เป็นสีดำนะครับผมจะดีไซน์สปอร์ตมากๆนะครับแล้วก็การเดินด้ายนี้ก็จะเป็นแบบใหม่ครับดูแบบสวยงามแล้วก็ หรูหราขึ้นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมเบาะนั่งนะครับก็จะปรับได้ 6 ทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังขึ้นบนลงล่างแล้วก็จะเอนสามารถเอนได้ด้วยนะครับ พวงมาลัยครับวัสดุจะเป็นยูรีเทนครับดีไซน์มาใหม่นะครับผม จะกระชับมือมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถ control ได้ง่ายๆสบายมากๆนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับผมและขยับมาอีกหนึ่งครับอีกนิดนึงครับก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับไซส์7นิ้วนะครับจะเป็น touch screen นะครับคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Bluetooth ได้นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับจะมีช่องต่อ USB ให้คุณลูกค้าด้วยอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ในคอนโซลอีก1จุดนะครับผม ครับ King Cab รุ่น SL สีเงินคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ 69,000 บาทครับ แต่งอุปกรณ์พิเศษให้กับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กบันไดข้างกันชนท้ายครับ มาพร้อมกับโปรที่สุดพิเศษมากๆนะครับ ปกติคุณลูกค้าต้องใช้เงิน 100,000 กว่าบาทเลยนะครับผมถึงจะได้คันนี้ไปใช้งานช่วงนี้ครับ แต่วันนี้ไม่ต้องครับใช้เพียง 16,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ครับก็จะได้รถคันงามคันนี้ไปใช้เลยนะครับผม แล้วก็ของแถมเราก็จัดหนักจัดเต็มให้คุณลูกค้าด้วยกว่า 25 รายการเลยนะครับผมครับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับก็ติดต่อเข้ามาหากิตติได้นะครับ ที่เบอร์ 0619563444 นะครับ หรือจะทักลิงก์ไลน์หรือลิงก์ inbox มาก็ได้นะครับ กิตติจะแขวนลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กิติด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิตินะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.